เราจะไปแบกเด็กเขาขึ้นแรงกันนะสักตาก็ยังดีนะ ไม่รู้ว่าตานี้ผมจะสามารถพาเขาติด top หนึ่งได้หรือเปล่า หรือว่ากินไก่ได้หรือเปล่านะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งทุ่มตรงเป๊ะ <laughs> ต้องเทพไม่รวมกลุ่ม <laughs> เทพไม่ได้พึ่งพาใคร พอสักพักเทพก็จะตายกันหมด เราอุ้ยอุ้ย เกือบตายอีบ้า <laughs> เก็บสามคิวเฉย สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับทุกคน ตอนนี้กับผมนะฮะ หยอด Channel นะครับทุกคนใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคน มาเดี๋ยวรอบนี้ ผมอยู่ rank แดงหนึ่งดาวนะ ผมก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ละฮะ เดี๋ยวเราไปสุ่มแชร์ดีกว่าฮะ ไปหาเพื่อนเล่นดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปเล่นก็คือ rank Diamond กับ rank Gold ดีกว่าฮะรอบนี้ ผมจะไม่ไปเกียร์คนอื่นแล้วนะ ผมจะไปเล่นกับเด็กเขาดีๆนะรอบนี้เราจะไปหาเด็กนะ เป้าหมายของเราก็คือเด็กนะ เราจะไปแบกเด็กเขาขึ้น rank กันนะสักตาก็ยังดีนะ ไม่รู้ว่าตานี้ผมจะสามารถพาเขาติด top หนึ่งได้หรือเปล่า หรือว่ากินไก่ได้หรือเปล่านะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งทุ่มตรงเป๊ะ <laughs> ตรงเป๊ะมากัดนัดเวลาไว้เลย มาเดี๋ยวเราหาเพื่อนกันดีกว่า rank Diamond เหรอ ใจจริงผมอยากเจอ rank Gold เนี่ย แต่ rank Gold คงเขาไม่คงไม่เชิญนี่หรอมั้ง <laughs> rank Gold เขาอาจจะไม่เชิญในแผนที่โลกก็เป็นได้นะ ในแชร์โลกก็ได้ อุ้ยอุ้ย เชเจอแล้วอุ้ย แดง rank แดงก็มาว่ะ <laughs> ไม่รู้จะแบกอะไรหรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เล่นด้วยได้ไหมครับ สวัสดีครับ เปิดไมค์คุยได้นะครับ <laughs> เขาไม่เปิดไมค์คุยด้วยว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะแบกเขาให้ตานี้ให้ได้สักที่หนึ่งก็ยังดีนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาจะมีแรงแดงสองดาวมาแบกเขาเหมือนกัน มาเดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะแบกเขาได้ที่หนึ่งหรือเปล่า <laughs> ที่โหลผมก็จะลงในคลิปนี้ เดาอุ้ยอุ้ย เกือบตายอีบ้า <laughs> เก็บสามคิวเฉย ช่วยเพื่อนกันช่วยเพื่อนกัน ฟุกชัดๆตาเมื่อกี้ สวยครับเพื่อนสวย ปืนนี้มันก็แรงเหมือนกันนี่หว่าอุ้ย สุดยอดไปเลยลูกพี่ <laughs> เมื่อกี้นึกว่าจะตายแล้วเนี่ย ตอนแรกแบบเห็นแวบๆแถวนี้นะ โหเพื่อนเขาไปคนละที่คนละทางเลย เอาไงดีวะเนี่ยไม่มีใครรวมกลุ่มกันเลยฮะ เทพไม่รวมกลุ่ม <laughs> เทพไม่ได้พึ่งพาใคร พอสักพักเทพก็จะตายกันหมด ต้องไปตามไปช่วยเพื่อนนะเนี่ย ว่าละ อือหือ ไปไหนไปไหนอะ เดาเดาเดา สวย นึกว่าจะตายซะละเมื่อกี้ ไอ้บ้า เดาตายเลยฮะตัวบน เดี๋ยวเราชุบเพื่อนก่อนนะเบอร์สี่ ร้านค้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ไงร้านค้า ลงมาเลยครับเพื่อนลงมาเก็บของต่อ ตอนนี้ผมได้มาห้าคิวแล้ว เฮ้ยไอ้ดอกตกแถวนี้วะเนี่ยทำไมผมไม่เห็น สวยเลยครับ ได้เกาะใหม่ด้วยเนี่ยอยากได้เกาะสี่มากเลย เกาะสามอยู่ครับทุกคน เอ็ม เจ็ดเก้า ไม่รู้ว่าระเบิด เอ็ม เจ็ดเก้า ใช้กับโอ้ เอ็ม เจ็ดเก้า ใช้กับปืนนี้ไม่ได้วะ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกแสดงว่ามีคนนะแถวนี้กระตุก กระตุกเสร็จได้มีคนใช่ไหม กระตุกแบบนี้แสดงว่ามีคน ยาผมมีอยู่สิบกอง กระสุนปืนโอ้โหกระสุนปืนผมมีเยอะมาก เดี๋ยวได้ยาสักกล่องจังเลย การไว้นะเผื่อท้ายวง เผื่อท้ายวงเราจะเป็นต้องใช้ ปล่อยให้เบอร์สี่เข้าฟาร์มไปก่อนแล้วกันเขาเพิ่งลงมา โอเคว่ะ ไปครับทุกคนเข้าวงดีกว่า ผมก็อยู่ในวงแล้วนี่หว่า เดี๋ยวรอเพื่อนเขาฟาร์มของแป๊บหนึ่งนะเว้ยนั่นไงคน คนว่ะเพื่อนยิงไม่ตายวะเมื่อกี้ ดูซิว่าเขาจะมาชาร์จเราหรือเปล่า เงียบหายไปเลยว่ะ แต่ผมมีขึ้นดีอยู่นะขึ้นดีอยู่หนึ่งอัน เครื่องดีดเอาไว้ใช้ท้ายวงดีกว่ามีเครื่องดีดอันเดียวถ้ามีสองอันจะจะขึ้นหลังคาสักหน่อย เบอร์สามเขาอ้อมป่ะ อ้อมไกลเกินเบอร์สาม มีคนนะเพื่อนตรงหน้า เราต้องเข้าแล้วปะ มันน่าโดดมากจริงๆนะจริงๆมันน่าโดดอะ ห้ามเลยนะเว้ยห้ามเลย ห้ามเลยโอเคไปเลย ดาว ดาวครับทุกคน ตามแล้วกัน อุ้ยใครดาว เฮ้ยหลังว่ะ โอ้เพื่อนดาวเหรอ ดาว ช่วยเพื่อนได้ป่ะเบอร์สามโอ้เบอร์สามช่วยเพื่อนไม่ได้ว่ะ ผมครับ ตายระเบิด โอ้ยผิดปืนผิดปืน อีบ้า ผิดปืนจนได้วะ เราได้เล่นตรงที่โคตรได้เปรียบแล้วเนี่ย เดา โอ้ยมีตัวยิงมามีตัวยิงมา เสียงเท้าน่าจะเป็นเสียงเท้าเพื่อนนะ ตายเลยเหรอ เหลืออยู่สิบเอ็ดคน โอเคเขาชุบเพื่อนนะนะเดี๋ยวผมเล่นบนนี้ก็แล้วกัน บนนี้อยู่ในวงด้วยใจเย็นๆนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้เห็นกรอบกรอบสีได้ไงวะเนี่ยเก็บกรอบสีดีกว่า โอเคได้กรอบสีละ ตอนนี้อยู่เก้าคน อุ้ยเสียงเท้า น่าจะไม่อยู่นี่ละ เสียงเท้าวิ่งไปแล้ว ตาย หมดตีปะ เหลืออยู่เจ็ดคนนะ ตรงนี้ผมเล่นมุมดีมาก วิสี่ถอยมาเพื่อน เคอยู่นี่อยู่นอกวงนี่หว่าต้องไปแล้วปะ ตาย เฮ้อ เอาหมดตี้เลยเหรอ เฮ้ยหมดตี้ไวเกิน ตึงจัดเกมนี้ เดี๋ยวจะผมบวกเท่าไหร่จะสองดาวแล้วปะเนี่ย บวกแปดสิบสองดาวฮะแรงแดงสองดาว โอ้ยสิบสองคิว เยอะเท่าที่สุดที่ผมเคยเล่นมาแล้วเนี่ย ผมสามารถแบกเพื่อนเขาได้ที่หนึ่งจนได้นะเนี่ย